สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาเก็บเมล็ดกะเพรากันนะครับผม เมล็ดกะเพราที่มันสุกแล้วนะครับ ก็จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะครับ เพื่อปลูกในคราวต่อไปครับผม อันนี้เป็นกะเพราที่ปลูกเองนะครับ ปลูกไว้รอบบ้านครับผม มีอยู่ห้าหกต้นครับ กินไม่ทันครับ ยิ่งตัดยิ่ง ยิ่งตัดยิ่งแตกครับกะเพรากับแมงลัก อันนี้ต้นนี้ผมเก็บไว้เป็นสำหรับเก็บเมล็ดโดยเฉพาะเลยนะครับผม เพิ่งตัดไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดครับ อันนี้คือเขาสุกแล้วนะครับ ถ้าเราเอาไว้ให้มันมันแก่เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เนี่ย เขาจะเมล็ดจะร่วงออกก่อนนะครับ ดูนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับ เมล็ดจะแตกครับ ดูนะครับ อันนี้คือเม็ดเขาแก่แล้วนะครับ แต่ว่ายังเป็นสีเขียวอยู่แค่นั้นเอง แต่ข้างในนี้เมล็ดเขาจะจะแก่หมดแล้วนะครับ ถ้าเราเอาไว้อย่างเงี้ยเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะร่วงครับผม เวลาโดนลมพัดโดนอะไรมา เมล็ดเขาก็จะปลิวไปตามลมนะครับ อันนี้ผมจะมาคอยเก็บออกก่อนนะครับ เมื่อวานผมก็เก็บไปครั้งหนึ่งแล้วครับ เอาเก็บเมล็ดเขียวๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าข้างในเขาแก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยก็รอให้มันแก่อย่างนี้ก่อนนะครับ สีน้ำตาลนี้เราก็เอาไปสั่นๆเขย่ามันก็จะออกนะครับ อันนี้ผมจะแกะออกให้ดูนะครับ ข้างในนี้ช่อหนึ่งอย่างเงี้ย โอ้ยหล่นไปแล้วครับช่อหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีอยู่ที่ผมดูนี่ประมาณสี่เมล็ดครับ ผมก็จะคอยมานั่งบี้นั่งบีบออกครับ นี่ก็ค่อยๆทำไปครับ ใจเย็นๆ เนี่ยครับนะครับ ประมาณสี่เมล็ด คือแก่ใช้ได้แล้วนะครับ เราก็เอาไปผึ่งแดดไว้สักวันสองวันไม่ต้องผึ่งแดดก็ได้ครับ เอาไว้ในร่มนี่นะครับ เพราะว่าเมล็ดเมล็ดเขาแห้งอยู่แล้ว ก็เก็บไว้ครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์อีกนะครับผม หรือว่าเราจะทำเกษตรอย่างเงี้ย เราต้องมีเมล็ดพันธุ์นะครับผม เกษตรกรต้องมีเมล็ดพันธุ์นะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ชาวนาเนี่ยทำนานะครับ แต่ว่าได้ซื้อข้าวกินได้ซื้อเมล็ดพันธุ์เวลาจะทำนาไอ้นั้นมันก็ไม่ใช่นะครับ เราต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้สำรองด้วยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพ่อค้าคนกลางมากครับ มันช่วยลดต้นทุนให้เราเองนะครับ นี่ผมก็พยายามปลูกไว้รอบๆบ้านนะครับ จะมีกะเพรา แมงลัก โหระพาพวกนี้ครับ ผักชีฝรั่งอะไรที่เรากินบ่อยๆนะครับ ก็จะ ปลูกไว้นะครับ นี่ผมมาเก็บ เรื่อยๆนะครับ ดูครับ อันนี้เก็บสองวันที่แล้วครับ เมื่อวานกับเมื่อวานซืน อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะ เอามาหยอดนะครับ เวลา ใกล้จะหมดนี้ผมก็จะมาเพาะทีละนิดทีละหน่อย ให้เขาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่ขาดนะครับ ถ้ารอเพาะทีเดียวเลยนี่ เผื่อว่าต้นใหญ่ ตายไปหรืออันนี้ไปมันก็ไม่ต่อเนื่องครับ ผมก็จะคอยเอามาหยอด ทีละห้าหกเม็ดอย่างเงี้ย ทีละสิบเม็ดอย่างเงี้ยครับ ให้เขาเกิดมา พวกนี้เกิดง่ายนะครับ หวานหวานแล้วก็ รดน้ำนิดหน่อยเขาก็ขึ้นมาแล้วครับ เราก็คอย ย้ายไปปลูกเอาครับ นี่ครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยข้างในเขาอ่ะแก่หมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ ต้นนี้นี่ ไปขอเพื่อนมานะครับ เพื่อนบ้านเอามาให้อยู่ สามสี่ต้นครับผม แล้วก็เอามาจากบ้านอีก มีทั้งหมด ห้าหรือหกต้นนี่แหละครับ รอบบ้านเลย แต่ว่ากินไม่ทันครับ สองคน ยิ่งตัดยิ่งแตกครับ กะเพรากับแมงลัก กินได้นานครับ ปลูกรอบนึงเนี่ย ยิ่งของผมนี่อยู่กันสองคนครับ นานๆจะมีเพื่อนมาทีอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ กินเท่าไหร่ครับ แต่มันเป็น สมุนไพรด้วยนะครับ เนี่ย มันขับลม ทำไม่ใช่ขับลมนะครับ เลือดลมมันจะวิ่งดีนะครับ อันนี้เวลาทำกับข้าวอ่ะ นึ่ง นึ่งปลาอย่างเงี้ยครับ ผมก็ยัง เด็ดใบเป็นก้านอย่างเงี้ยเลยนะครับ ก้านใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไปใส่ใน อ่า หม้อนึ่งปลาเลยนะครับ กินกับน้ำพริกครับกับปลาก็เข้ากันนะครับ มันจะช่วยไล่เลือดลมของเรานะครับ เนี่ย เป็น ร้อนๆ กลิ่นหอมมากเลยครับ เอาละครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเก็บต่อแล้วครับ แล้วก็จะเอาไป แพ็คเก็บไว้นะครับผม เพื่อที่เราจะได้มี เมล็ดพันธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Yhong Forlife ครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม สวัสดีครับ